สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ เราก็มาดู สามพระเอกดาวรุ่งแห่งบ้านระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ก็จะมีพี่ใหญ่ท็อปธนาชัยดาวร้ายสุดใจภาคสองสุดๆเลย แล้วก็มีดาวร้ายภาคหนึ่งสุดใจต้าวหยองยุคลเดช
รักใครชอบใครก็บอกเลยค่ะดีใช่ไหมแม่ออน
แล้วก็มีดาวรุ่งดวงใหม่ของ
จะเก็บไว้คนเดียว
บ้านระเบียบวาทศิลป์น้องตี้ธีรชัยนะคะ
มันไม่แฟร์ต้องบอกไปเลย
เข้าไปดูได้นะคะใครพลาดคลิปนี้ก็ถือว่าพลาดนะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับเอกบิ๊กโชว์ครูเอกครูมินิด้วย
พรุ่งนี้คุณอยู่ไหมคะอยู่ครับเดี๋ยวมาอีกครับพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้วันหยุดนะครับผมไม่ได้ทำงานพอดี
แล้วก็อย่าลืมยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หยองคนเป็นที่สองแล้วแหละมาใหม่ต้องยกให้เขาไม่ไม่มีใครเป็นที่สองแน่นอนทุกคนเป็นที่หนึ่งหมดครับ เรารักทุกคนเท่ากัน นี่ เห็นไหมเต้าออกมาก็สองเต้าเหมือนเดิม อ่ะไปใส่แล้ว อันนี้ใครอ่ะ อ้ายน่ารัก อ้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระชุ่มกระชวย <laughs> อากลับมาที่หยองต่อ เดี๋ยวมีพิรุษ กลับมาที่หยองก่อนเดี๋ยวมีพิรุษ น้องตีเหรอครับ น่ารักมาก อุ้ยวันนี้คุ้มแล้ววันนี้คุ้มวันนี้คุ้ม <laughs> คุ้มแล้วเมื่อนี้คู่คุ้มแล้ว <laughs>